สวัสดีครับ วันนี้ naitonmai Gadget นะครับมา รีวิวตัวไฟฉาย แอล อี ดี นะครับ ที่เป็นพลังงานกลนะครับ นะไม่ต้องไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เป็นพลังงานจาก การหมุนนะครับ ก็ไฟฉาย แอล อี ดี นะครับ เป็น แอล อี ดี มีสองหลอดนะครับ มีปุ่มปิดเปิดนะครับ พลังงานที่จะเกิดเนี่ย ก็เกิดจากการหมุนครับ เพื่อมีตัว ตัวคันหมุนครับ เปิดออกมา แล้วก็หมุน นะครับ ก็ทำให้เกิดพลังงานจะเก็บไว้มีแบตเตอรี่ข้างในนะฮะ เราก็เปิด ครับ ก็เป็นพวงกุญแจครับ ขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับ ห้อยพวงกุญแจรถ หรือทั่วๆไปนะครับ ราคาก็ น่าคบหาครับ